ก็ ต้องกล่าวคำว่าสวัสดี นักเรียนทุกคน สำหรับ ของพระอาจารย์ พระอาจารย์อยากทราบว่า คนที่นั่งข้างหน้าเนี่ย ไม่เอาดีกว่าไม่พูดถึงครับพระอาจารย์ขอมอบหมายให้คนที่นั่งด้านหน้าของทุกแถว นะครับ จำลูกแถวตัวเองให้ได้ อ่า นะครับพระอาจารย์ขอให้จำให้ได้ และคนด้านหลังสุดของแถว ต้องจำคนที่อยู่ในแถวเราทั้งหมดให้ได้เหมือนกัน ทำได้ไหมครับ อ่าเงียบเงียบทำได้ไหมครับ สำหรับ คนที่ไปเข้าห้องน้ำนะโอ๊คอยู่ด้านล่างนะโอ๊คไปกับใครอยู่ด้านล่างขึ้นมาได้แล้ว นะครับ อ่าและนักเรียนหญิงที่เพิ่งไปเข้าห้องน้ำพระอาจารย์เห็นนั่งอยู่หน้าศาลาฝั่งโน้น นะ แล้วเรามาตกลงกันนะครับในการอยู่ร่วมกันทั้งหมดกี่วัน ดังๆกี่วัน กี่คืน อ่า ในเวลาตีสี่ นะครับพระอาจารย์จะลุกขึ้นมาตีระฆัง นะครับเมื่อได้ยินเสียงระฆังแล้วให้นักเรียน ที่นอนข้างๆกันนะจะเอาตีนถีบเอามือผลักไปแล้วนะให้ตื่นล้างหน้าล้างตา เวลาตีสี่ครึ่งเราจะมาพร้อมกันบนศาลานี้ ทราบ ทราบ ไหวไหม อ่า อ่าเงียบก่อนเงียบก่อนเดี๋ยวเรามาตกลงกันดีกว่าถ้าอย่างนั้นนะถ้านักเรียนว่าไม่ไหว อ่าถ้าไม่ไหวงั้นเป็นที่สามครึ่ง อ่าอาจารย์ให้เลือกระหว่างตีสามครึ่งกับตีสี่ครึ่ง ใครว่าตีห้าครึ่ง อ่า เราเด่นด้วยชุดนักเรียนด้วยคนเดียว อ๋อมีสามคนแต่เด่นอยู่คนเดียวนะ อ่านักเรียนเข้ามานั่งที่ลูก เดี๋ยวพามีพระอาจารย์มีอะไรให้เล่น สำหรับที่ที่ว่างอยู่ นะครับที่ที่ว่างอยู่ มาครบหรือยัง อาจารย์ใจดีครับอาจารย์ไม่ดุ นะครับ ฝั่งนี้ผู้หญิงหายไปไหนลูก แถวนี้ผู้หญิงหายหรือผู้ชายหาย แถวไหนหายนะครับหัวหน้ารับผิดชอบอ่ะแถวหน้าลุกขึ้นยืนครับ อ่ะรบกวนแถวหน้าลุกขึ้นยืน ไม่ใช้เสียงลูกอ่ะแถวหน้าลุกขึ้นยืนหันหน้าเข้าหาเพื่อน แถวหลังลุกขึ้นยืนหันหน้าเข้ามาแถวหลังสุดลุกขึ้นยืน อ่าทุกคนเงียบ เงียบนะครับ คนทั้งสองฝั่งนี้ จะเป็นผู้ดูแลเรา นะครับ เป็นผู้รับผิดชอบเวลาเข้าห้องน้ำนานจำไว้ว่าสองคนนี้จะเป็นคนโดนลงโทษ อ่า ทราบนะครับ ทราบ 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 อ่าแถวริมเริ่มก่อนเลยไหมน่ะหายไปไหนนะ นี่ก็หายเนี่ย ว่าไงลูก อาจารย์ได้ยินนะ
เปิดใช้ห้องน้ำนี้
อ่า อาจารย์ครับแบ่งกลุ่มเรียบร้อยแล้วแล้วก็ แต่ละกลุ่ม นะครับอาจารย์จะให้ กลุ่มผู้หญิง นะครับกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่หนึ่งนะครับจำไว้นะครับ กลุ่มนี้กลุ่มที่หนึ่งนะครับ กลุ่มที่สองนะครับกลุ่มที่สาม กลุ่มที่สี่ กลุ่มที่ห้า กลุ่มที่หก กลุ่มที่เจ็ดนะครับกลุ่มที่แปด กลุ่มที่เก้า โอ้โหประชากรทำไมเหลือน้อยจังเลยกลุ่มนี้ รับผิดชอบหน่อยลูก กลุ่มที่สิบ นะครับ เราจะมาทำคะแนนแข่งกัน เดี๋ยววันที่ปิดกลุ่มไหนได้คะแนนเยอะสุดนะครับหลวงพ่อเจ้าอาวาสจะมอบผลให้ นะครับ อ่าไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวมีพระมอบให้ครับเดี๋ยวมีพระมอบให้เป็นของรางวัล นะครับ อ่าเดี๋ยวเรายืนรอเพื่อนก่อนให้เพื่อนดูนะครับอ่านักเรียนไม่ต้องรีบครับเพื่อนๆรออยู่นะครับ ไม่ต้องรีบครับไม่ ต้องรู้สึกผิดยังไงเพื่อนๆก็รอเราอยู่นะครับ ไม่ต้องรู้สึกผิดครับยังไงเพื่อนๆก็รอเราอยู่นะครับ ถ้ายังมาไม่ครบพระอาจารย์ไม่ให้นั่งนะครับ อ่ะหัวหน้านะครับหัวหน้าและรองหัวหน้าที่อยู่ด้านหลังนะครับ นับประชากรของตัวเอง คุณตีคุณตีขอน้ำให้หลวงพ่อหน่อยครับ ขอน้ำเปล่าให้หลวงพ่อหน่อย อ่ะ เรียบร้อยไหมครับ อ่ากลุ่มหนึ่งกี่ลูกกี่คนครับ อ่ากลุ่มหนึ่งสิบเก้ากลุ่มสองกี่คนครับ อ่ากลุ่มสองยี่สิบกลุ่มสาม กลุ่มสามสิบเก้ากลุ่มสี่ สิบเก้ากลุ่มห้า สิบเก้า กลุ่มหก อ่ะกลุ่มหกยังไม่ตกลงนะครับสิบเก้ากลุ่มเจ็ด สิบแปด เอ๊ะมันก็ยาวเท่ากันนะสิบแปด อ้วนไงเฮ้ยอย่าบุรีดิอย่าบุรีดิ กลุ่มแปด อ่าสิบเก้ากลุ่มเก้า สิบเก้ากลุ่มสิบ อ่า พระอาจารย์ให้เวลานะครับ สามนาที ในการ จำชื่อเพื่อนทั้งหมดในแถว นะครับโดยอ่าโดยนะครับ โดย นะครับเราพระอาจารย์ไม่รู้ว่าเราจะใช้หลักยังไงนะครับพระอาจารย์ไม่รู้นะครับว่าเราจะใช้หลักยังไงเราอาจจะอ่าไม่ฟังพระอาจารย์ไม่บอก guideline นะ เราอาจจะแบ่งกันจำหัวหน้ากับรองหัวหน้าอยู่สัก คนละครึ่ง ก็ได้พระอาจารย์อนุโลม นะครับพระอาจารย์จะสุ่มถาม นะครับตอนนี้เวลา สิบโมงครึ่ง เวลาสิบโมงสามสิบห้าพระอาจารย์จะถามนะครับ ห้ามใช้เสียง ถ้ากลุ่มไหนมีเสียงพระอาจารย์กลุ่มหากลุ่มนั้นเลยอ่ะให้เวลาเริ่มครับ ห้ามใช้เสียงนะครับห้ามใช้เสียงเริ่มครับจำให้ได้ครับ คนที่รู้คือหัวหน้ากับรองหัวหน้าเท่านั้น ห้ามใช้เสียงนะครับ อ่ากลุ่มไหนมีเสียง กลุ่มไหนมีเสียง อ่าเมื่อกลุ่มไหนเสร็จแล้วนั่งลงครับกลุ่มไหนเสร็จแล้วนั่งลง อ่ากลุ่มไหนเสร็จแล้วนั่งลง สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาครับ อ่ะอาจารย์เจอกลุ่มที่ลังเลแล้วกลุ่มสองครับ อ่ะหัวหน้ากับรองหัวหน้ามา อ่ะลุกมายืนลุก เดี๋ยวนักเรียนทุกคนดูนะครับเวลาพระอาจารย์เรียกออกมานะครับ เรา มาอยู่ในวัดแล้วนะครับ เมื่อเราออกไปทำงานเนี่ยกฎของการอยู่ในวัดก็นำไปใช้ได้ อันดับแรกที่มาถึงลูกชาย ไปยืนตรงโต๊ะพระพุทธทั้งคู่ลูกมาเดินตามอาจารย์มากฎของการออกมาตอบคำถามนะครับนักเรียน ค้อมตัวไหว้ลูก อ่า แล้วก็ไปตรงหลวงพ่อ องค์กลาง อ่าค้อมตัวไหว้เหมือนเดิมลูก อ่า แล้วเราก็ยืนหันหน้ากลับไปหาเพื่อน จำได้ใช่ไหมครับ อ่าใครจะเริ่มก่อน จำได้แต่ได้ทั้งแถวไหม ได้ อ่ะ ผู้ชายเริ่มก่อน อ่าเมื่อเพื่อนเรียกชื่อให้ยกมือนะครับว่าถูกไหม ถ้าไม่ถูกเดี๋ยวเราไปนอนกันรอบโบสถ์นะครับ อ่ะ เริ่ม อ่ะเงียบครับเงียบเราจะมาจับผิดกันนะครับ เราอาศัยการจับผิดเพื่อให้ตัวเองชนะนะครับ อ่ะเริ่ม
เก่ง เก้า จัด
เดี๋ยวช้าๆช้าๆเก่งยกมือ ยกค้างไว้ คนต่อไป
เก้าครับ
อ่ะยกค้างไว้
จัดครับ ฝ้ายครับ พลอยครับ บีมครับ พุทธครับ
ยกค้างไว้
อินครับ ศักดาครับ ไนท์ครับ
ยกค้างไว้ลูกค้างไว้ค้างไว้ อ่าไม่ใช้เสียงลูกไม่ใช้เสียง
น้ำหวาน ตาล ไอซ์ ไอซ์ไก่
ชื่ออะไรนะลูกชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะลูกเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่
ไอซ์ไก่
อ่าคนต่อไปยกแขนไว้
บิว เกด เกต เมค่ะ
อ่า แล้วเพื่อนๆทั้งแถวรู้ไหมว่าหัวหน้ากับรองหัวหน้าเราชื่ออะไร อ่าผู้หญิงชื่ออะไร อะไรนะ ผู้ชาย อ่า ผ่านนะครับกลุ่มนี้ผ่านเดี๋ยวเวลากินข้าวเดี๋ยวอาจารย์ให้ลงไปกินก่อนนะครับคนต่อไป กลุ่มไหนดี อ่ากลุ่มนี้ นะครับกลุ่มที่เก้าหัวหน้ากับรองหัวหน้า มาครับ อ่าเพื่อนๆงดใช้เสียงนะครับ อ่านักเรียนเงียบนะครับฟังเพื่อนเดี๋ยวถ้าพระอาจารย์เรียกเพื่อนคนไหนมายืนนะครับ แล้วถ้าพระอาจารย์ชี้ใคร แล้วเอ่ยชื่อเพื่อนทั้งหมดที่อยู่ในนี้ไม่ได้ พระอาจารย์จะให้นะครับไปนอนที่เมรุ นะครับ ถือว่าไม่ได้สนใจที่พระอาจารย์พยายามที่จะละลายพฤติกรรมเราทุกคนนะครับอยากให้ทุกคนได้ รู้จักกันนะครับ ทำไงก่อนออกมาแล้ว ขอไม้ด้วยครับ ใครเริ่มก่อนลูก อ่ะยืนตรงๆ ยืนให้ตรงด้วยลูกอ่ะ เล็งให้ตรงลูกเอาไม้ลงก่อนเอาไม้ลงก่อนเอาไม้ลงก่อน เออ เราต้องยืนให้มีสง่านะลูกเวลาเราออกมาเนี่ย เวลามองไปเนี่ยสาวๆมองเราอยู่ นะจะมายืนหลังค่อมอย่างพระอาจารย์ไม่ได้พระอาจารย์อ้วนนะครับพระอาจารย์อ้วนเลยหนักไป นะครับเริ่มลูก
บิ๊ก แม็ก ดีม
ช้าๆลูก
อ้วน ลบ เติ้ล ตอง ไบรอัน
ตูน เนย
ใครชื่อเนยลูกลืมตัวเองเปล่า
ผม
อ่า
เนม นนท์ ตุ้ย นาย ฟิว สน
อ่า ปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ อ่าเสร็จแล้วครับเดี๋ยวไหว้หลวงพ่อแล้วกลับไปนั่งที่ เดี๋ยวพระอาจารย์จะสุ่มถาม นะครับเมื่อกี้เพื่อนแนะนำไปแล้วเรียบร้อย พระอาจารย์ขอถาม ลูกสาว ลุกขึ้นยืนลูก จ้ะ หัวหน้ากลุ่มเราชื่ออะไรลูก รองหัวหน้าเราชื่ออะไร อ่า นะครับช่วยกันจำนะครับ ตอนนี้เวลา สิบโมงสี่สิบ อ่านั่งลงลูกนั่งลงอาจารย์ขอโทษ ไม่เห็นซะด้วยเมื่อกี้นะ เพื่อนขอไปเข้าห้องน้ำได้ไหมลูก อ่ามีคนบอกไม่ได้ ต่อไปนะครับกฎของการเข้าห้องน้ำนะครับ เข้าได้แค่ผู้หญิงสองผู้ชายสองต่อครั้งเท่านั้นนะครับ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย อ่าได้ได้ได้ และการจะเข้าห้องน้ำแต่ละครั้งจะต้องขออนุญาตนะครับพระอาจารย์หรือวิทยากรที่อยู่ด้านหน้า นะครับและครูที่จะนั่งอยู่ที่โต๊ะม่วงทุกครั้ง นะครับซึ่งตอนนี้ครู ไปไหน นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคงมาครับเดี๋ยวคงมาเดี๋ยวคงมาเนาะแล้วก็เดี๋ยวรอก่อน ครูเขาอาจจะไปเตรียมข้าวให้เราก็ได้นะครับ อาจารย์ไม่บอกหรอกอาจารย์หิวอะนะครับ ตอนนี้ นักเรียนทุกคนรู้หรือยังว่าเรามาทำอะไรกัน ทราบหรือยังครับ ไหนใครยังไม่ทราบยกมือ มีใครบางอาจยังไม่กล้าทราบบ้างไหมครับ อ่าหลวงพ่อได้อธิบายไปแล้วนะครับ พระอาจารย์อยากถามว่า มีใครไม่ได้เตรียมหมอนมาไหม มีไหมครับอายกมือได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวพระอาจารย์จัดก ให้ ยกมือครับยกมือ โอ้โหทั้งหมดนี่ไม่ไหว พระพระอาจารย์ไม่น่าจะมีถึงนะครับพระอาจารย์ไม่น่าจะมีถึง สำหรับนักเรียนผู้ชายนะครับ มันจะมีหมอนวางอยู่ใต้โรงเย็น นะครับ อ่ามันจะมีหมอนวางอยู่ใต้โรงเย็นพระอาจารย์เตรียมไว้ให้แล้วนะครับอยู่ใต้โรงเย็น นะ ก็ เอาไหมครับ เอาไหมยังเอาอยู่ไหม เอานะ อ่ะเมื่อนักเรียนทุกคนพร้อมแล้ว อาจารย์อยากให้นักเรียนทุกคน ลองนั่งขัดสมาธิท่า อ่ะถ้าบอกท่าสบายนะผมเอาขาพาดลงข้างหน้าอ่ะท่าที่เป็นมาตรฐาน นะ ท่าที่เป็นมาตรฐาน อ่ะถ้าใครตัวใหญ่อย่างพระอาจารย์เนี่ยอาจารย์ไม่ว่าที่จะยกขาเทินไม่ได้ นะ เมื่อนั่งแล้วให้เราหลับตา